ดวงตาคงทองเข้าพิธีวิวาห์ไปหมาดๆนักร้องลูกทุ่งชื่อดังดวงตาคงทองเจ้าของเพลงดังอยากเจอคนจริงใจควงสามีญี่ปุ่นทรงเดชแนวสุวรรณเปิดใจหลังเข้าพิธีวิวาห์ไปหมาดๆเล่าเส้นทางความรักรวมไปถึงข้อห้ามก่อนแต่งที่ทำคุณสามีเสียความรู้สึกไม่น้อยถึงขั้นเสียน้ำตาแต่งงานแล้วกลัวแฟนคลับไม่เข้าใจ โดยเมื่อถามว่าแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างดวงตาตอบว่าเหมือนเดิมแหละรักเหมือนเดิมชีวิตเราไม่เปลี่ยนในความเป็นภรรยาต้องดูแลกันเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตแบบคบหากันเราเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกการคบหากันระหว่างคนสองคนรู้จักกันมานานมันไม่ต้องมีอะไรปรับเยอะดูแลกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอแต่งงานไปแล้วเราแค่ทำหน้าที่ต่อหลายคนก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆดวงตาถึงรีบแต่งงานหลายคนก็บอกว่ามองว่ารีบแต่จริงๆด้วยวัยเราเราก็มองว่าตรงนั้นไม่มีใครมาขอเราแต่งงานมีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งเราแค่คิดว่าเรากำลังสนุกกับงานเรารักงานเรารักตัวเองเหมือนเซฟตัวเองแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเรามีความพร้อมด้วยวัยวุฒิของเราด้วยหน้าที่การงานก็ทำมา 20 กว่าปีแล้วน่าจะถึงเวลาแล้วแหละซึ่งไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวความรักของดวงตาสักเท่าไหร่ซึ่งเธอบอกว่าหนึ่งคือไม่ค่อยมีใครค่อยถามตัวเองไม่ชอบอวดหรือเปิดตัวแฟนสักเท่าไหร่เราใช้ชีวิตปกติอย่างที่บอกคือค่อนข้างจะรักตัวเองรักงานห่วงสายตารอบข้างด้วยว่าเขาจะมองเราอย่างไรโดยผู้ชายคนนี้เป็นคนน่ารักใจดีเขามีความรับผิดชอบสูงทั้งตัวเขาเองและครอบครัวเขาคือพ่อแม่และญาติเขาก็ดีกับลูกน้องตามองว่าเป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงานจริงจังในการใช้ชีวิตกระทั่งเขาคบเราเขาก็จริงจังและพร้อมที่จะดูแลเรานอกจากนี้ก็บอกว่าย้อนเส้นทางรักทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกัน10 กว่าปีแล้วเนื่องจากเป็นคนบ้านเดียวกันและเคยทำงานร่วมกันด้วย